สวัสดีค่ะ มื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกับภูไทพลัดถิ่นอินดี้คือเก่าจ้า มื้อนี้เราพามาหากิจกรรมยามว่างเอ็ดนะจ้าเพื่อคลายเครียดช่วงนี้ พี่สาวนะจ้าหรือว่าเอื้อยสาวผู้ไทยนี่ เพิ่นซื้อตะบองเพชรมาเฮอจ้า มีหูจักคือกันว่าพันธุ์เผลอ เดี๋ยวมาแกะพร้อมกันนะจ้า เดี๋ยวมาลงมือปลูกกันเลยจ้า ปลูกแบบอัตคัดเลยจ้า เพราะว่าป๊อกกี้ก็มีได้ที่ฉีดน้ำอะค่ะ ก็เดี๋ยวมาเบิ่งการปลูกเลยค่ะ ปลูกคลายเครียดช่วงนี้เนาะ
มาเริ่มปลูกกันเลยจ้า กะพรมน้ำลงไปจ้า ยังไม่ได้ป๊อกกี้จ้า เพราะว่าร้านส่วนใหญ่มันปิดเนาะ ก็เลยต้องใช้ถังน้ำแบบนี้ไปซะก่อนจ้า ง่ายๆเลยจ้า เอาไม้แซะ ขุด ขุดขุมก่อนจ้า ขุมก็คือหลุมนะ ภาษากลางนะคะ ขุมภาษาภูไท หลุมคือภาษากลางนะคะ โอ๊ย สับสน <laughs> เฮากะเอาไม้แซะๆเอาเนาะจ้ะเนาะ เฮ้อมันร่อนออกง่ายเนาะจ้ะเนาะ มาลุ้นกันว่าทางในมันนี่ได้เพิ่นหรือแน่ อือ โอ้ย ได้ขี้แกบจ้า ขี้แกบ ภาษากลางเรียกว่าแกบนะคะ ภาษาภูไทก็ขี้แกบ ขี้แกบ ขี้แกบคือแกบ อ่า ปุลงไปเลยจ้า ใหญ่เด้อ เติบเด้อ งามงาม กระถางนี้แล้วแล้วจ้า เดี๋ยวยังละหดน้ำอีก อ้าว บัดนี้ก็มาควาดเอ็ดขุมคือเก่าจ้า ขุมก็คือหลุมนะคะ ภาษาภาคกลาง เคเคให้มันเป็นขุมจ้า ไม่ได้สูตรอีหลีเนาะในการปลูกต้นไม้นี่ แต่มันก็เป็นกิจกรรมยามว่างว่าจ้ะเนาะ ดีกว่าไม่ได้เพลอเอ็ด อันนี้ก็เป็นตะขี้อันขี้เหลยจ้า ก้อนหินไม่ได้สักก้อนเลย ได้แต่ขี้เหลย เอามาโหยนานะ ข้างล่างขุมผัด น่าจะเป็นขี้แกบคือกันนั่นแหละสันเว้านะ ถ้าเบิ่งเด้อ ไม้ตัวนี้ขี้แกบหลายหลายจ้าตัวนี้นะ ขี้แกบ ขี้แกบภาษากลางก็คือแกบนะคะ งามเด้องามเด้อเติบเด้อเติบเด้อ เพียง อันนี้ก็คืออันปุแล้วเนาะจ้ะเนาะ มันได้แค่สองกระถาง อันต้นนี้นี่คงละหลังจะอันสถานการณ์โลกมันเฮาปกติจั่งเราไปหากระถางอันมาปลูกใหม่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ หลังจากที่เว้าปลูกไปแล้วสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่เว้าอันต้นตะบองเพชรเฮานี่หรือว่าแคคตัสนี่มันละอันงามเฮาเลยเนาะจ้ะเนาะ ยันออกเสียงไม่ถูกหั้นนะภาษาอังกฤษน่ะเขาออกเสียงแบบเลอแคคตัสบ่หรือแคคตัสหรือแคคตัส <laughs> ภูไทพลัดถิ่นอินดี้และเสิร์ฟเปอะไข่ลงไปพร้อมนะจ๊ะเด้อ อันนี้เพื่อความสวยงามนะคะ <laughs>
วันนี้ก็คือเฮาปลูกแล้วแล้วจ้าก็ยังละมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้าเด้อว่าวันหลังจากปลูกไปแล้วนี้อาทิตย์หนึ่งผ่านไป หรือว่า สองสาม อาทิตย์หรือว่าเดือนนึงนี้มันละงามพอเลยจ้า เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้เบิ่งหลังจากที่มันงามแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ต้นนี้เดี๋ยวหากระถางหลังจากอันที่โลกมันซาจ้า อันนี้ก็เป็นวิธีรีแลกซ์เนาะจ้ะเนาะเพื่อมีให้มันเครียดตอนอยู่ห้อง กะ มาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ติชม สั่นกระดิ่งติ๊งติ๊งเป็นกำลังใจให้ภูไทพลัดถิ่นอินดี้ด้วยจ้าสวัสดีค่ะ